สวัสดียามดึกครับ เช้าเป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับปี หกห้า คืนนี้ออกมาหาเหยื่อตกปลาครับ ตกหมึกอยู่ สองสาม ชั่วโมง ออกมาตั้งแต่สามทุ่มครับ ได้หมึกกล้วยไว้สามตัวหมึกกระดองหนึ่งตัวครับ เห็นท่าไม่ดีครับลอยอวนหาเหยื่อเพิ่ม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้เหยื่อปลาเพิ่มไหมนะครับ หาเหยื่อตกปลาด้วยหาเหยื่อคนด้วย โอเคครับไปลุ้นกันครับ อวนสองนิ้วครึ่งจะมีปลาอะไรติดบ้าง แต่น้ำจับอวนเพะเลย น้ำไม่ใสครับน้ำขุ่นเป็นตะกอน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับจะมีตัวอะไรติดบ้าง เห็นขาวๆในน้ำมาแล้วครับหนึ่งตัวไกลๆอะไรไม่รู้ ปลากุเลาครับอวนสองนิ้วครึ่งเบอร์ห้าสิบ มาแล้วครับหนึ่งตัวปลากุเลาครับ นี่ครับกุเลาไซส์ครึ่งโลนี่ครับ มาแล้วหนึ่งตัวกับข้าวคนเหยื่อคนครับ จะไปลุ้นกันต่อครับจะมีตัวติดไหม ตัวที่สองมาแล้วครับปลากุเลา นี่ครับปลากุเลา นี่ครับ มีปลาทูมาหนึ่งตัวครับเหยื่อตกปลามาแล้ว มาอีกหนึ่งตัวครับปลากุเลา นี่ครับ นี่ครับไซส์กำลังสวยเลย ลุ้นกันต่อครับจะมีตัวติดอีกไหม อวนยังไม่หมด มาอีกหนึ่งตัวครับ กุเลาไซโล ตัวนี้ใส่ลงได้แน่ครับตัวนี้ นี่ครับ เราไซส์สวยๆอันนี้เหยื่อคนครับ นี่ครับ สวัสดียามใกล้รุ่งครับตอนนี้ก็ตีสี่กว่าๆครับ เข้าหมายตกปลาแล้วออกมาหาเหยื่อตั้งแต่สามสี่ทุ่มครับ มาดูเหยื่อกันครับวันนี้เหยื่อน้อยอีกแล้วหมึกกล้วยสี่ตัวครับหมึกกระดองหนึ่งตัว ลอยอวนหาเหยื่อเพิ่มก็ได้ปลาทูมาหนึ่งตัวครับแล้วก็ปลากุเลา สี่ตัว โอเคครับน้ำขยับเอื่อยๆเดี๋ยวไปตกปลากันครับ ไปลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีตัวกินไหม คลื่นเดือบๆน้ำเอื่อยๆ เหยื่อมีน้อยด้วยถ้ามีกินแล้วไปลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวเหยื่อหมึกกล้วยสี่ตัวครับ ไปตกปลากันเลยครับ มาตกปลากันต่อครับ อยู่ครับปลาอะไร อังเกยน้อยครับตัวแรกมาแล้ว นี่ครับอังเกยน้อยตัวแรก นี่ครับเหยื่ออยู่ ตีต่อครับ ประหยัดเหยื่อ ฟ้าแดงแล้วครับหมายแรกปลาไม่กินย้ายมาอีกหมายแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับอีกหมายหนึ่งจะกินไหม เหยื่อเหลือปลาหมึกกล้วยสองตัวครับแล้วก็หมึกกระดองหนึ่งตัว ไปลุ้นกันเลยครับหมายที่สองจะกินไหม ดูบรรยากาศครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแสงระเบิดแล้วแสงเงินแสงทอง มาลุ้นหมายที่สองกันต่อครับว่าจะมีตัวกินไหม ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับใกล้สว่างแล้ว หมายที่สองก็ไปแล้วครับ ไม้ที่สามก็ไปแล้วครับ ไปลุ้นกันจะมีตัวกินไหม มีตอดแล้วครับมีตอด กดไหมกดไหม อยู่ครับอยู่ มาลุ้นกันครับมาอะไร พี่เก่าครับ กินตาม อะไรครับ ตัวนี้พี่กดครับ โอ้คันซ้อนคันพานมา นี่ครับเดี๋ยวเช็คสายนิดนึง นี่ครับพี่เก๋ายามเช้า นี่ครับปลาเก๋า อันสายอีลงตุงนางเลย เหยื่อยังอยู่ครับ เดี๋ยวครับไปลุ้นกันต่อ ตัวหนึ่งเป็นปลากดครับ นี่ครับปลากดขี้ลิง อยู่แล้วครับปลาอะไร อังเกยครับ อีกหนึ่งตัว นี่ครับอังเกยอีกหนึ่งตัว อยู่ครับ อันนี้มาตบเด็กครับอังเกยน้อย นี่ครับอังเกยอีกหนึ่งตัว ไปแล้วครับปลาอะไร พี่เก๋า พี่เก๋าไซส์สวยๆครับ ไซส์โลกว่า กินเหยื่อปลาทูเกี่ยวพ่วงกับหมึกครับ นี่ครับ นี่ครับปลากินทรงแล้วก็เกี่ยวทรงครับ น้ำมันขุ่นน้ำไม่ใสปลาไม่เห็นเหยื่อ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ ดูสภาพอากาศครับวันนี้ อืมครับ เหยื่อก็ไม่มีปลาก็ไม่กินครับน้ำไม่ค่อยดีครับน้ำขุ่น เป็นตะกอนเลยดูฝั่งตะวันตกครับ มามืดเลยน้องฝน นี่ครับช่วงนี้ทะเลไม่ค่อยดีครับน้ำไม่ค่อยดีคลื่นลมไม่ค่อยดีครับ หมึกหายหมดเลยแถวบ้านผมครับวันนี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบเก้าครับพฤษภา ปีหกห้าเดี๋ยวเข้าแล้วครับเหยื่อหมดด้วย มาดูปลาที่ได้วันนี้กันครับ นั่นครับ มีปลากุเลาสี่ตัวครับ ไซส์โลกว่าตัวหนึ่งได้จากอวนลอยช่วงหาเหยื่อครับ ปลาตกที่ได้วันนี้ มีอังเกยสามตัวครับ ปลาเก๋าสองตัว ปลากดอีกหนึ่งตัวครับ ลืม ไม่ได้เอาเข้ามา ปลาเก๋าไซส์สวยๆครับ ตัวหนึ่งโลกว่าเกือบสองโลได้แน่ วันนี้ก็ยังพอได้ตัวครับไม่แห้ว พอได้ทำกับข้าวได้ค่าน้ำมันครับ เดี๋ยวเข้าแล้วครับ เดี๋ยวฝนไล่ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ